เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลยสวยเล็กอยู่ครับสวยๆถูกๆครับไปขับเที่ยวขับโชว์เดินทางไกลได้สบาย Toyota Altis ปี ศูนย์เก้า ครับกับราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองเครื่องเกียร์ดีนะครับ น้ำมันล้วนเกียร์ออโต้เข้าดีเข้าครบทุกเกียร์แอร์เย็นเพลงเพราะ เล่มครบนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนี่เล่มครบด้วย คุ้มๆเลยนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆแล้วซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูกันก่อนครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะหุ้มหนังเบาะสภาพดีไม่ขาดครับฟูๆไม่ขาดไม่แฟบ ห้องโดยสารสะอาดกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บานเบาะสวยๆทั้งข้างหน้าข้างหลังห้องเครื่องก็เดิมๆแห้งๆอาจจะมีเปื้อนบ้างครับ หลังคาแคนก็สวยสะอาดคันหน้าบางๆไม่มีชนหนักหน้าเดิมหลังเดิมครับ ตะเข็บซ้ายขวารอยพับและอักอยู่ครบ เดิมๆบางๆไม่มีชนหนักครับบอดี้ดี แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าภาษีหกเก้าเล่มครบนะครับ พิกัดดูรถอยู่อ้อมน้อยสายสี่ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ.